เรากำลังเดินทางไปสนาม BG นะครับ ไปดูเกม เอ ซี แอล นี่กับเด็กๆครับ ก็นี่มีเจ้าโปรดครับ โปรด BG ยู แปด BG จิ๋วฮะอนาคต
อยู่เก้า
เออเก้าแล้วเนาะปีนี้เก้านะ
นี่ไงนี่ไงเก้าเต็มแล้ว
แต่ เออเก้าเต็มพอดีเออลืมไปเพิ่งวันเกิดเมื่อวานนี้ครับนี่เจ้าภูครับอีกคนหนึ่งที่เซ็นกับ BG ไปนะครับ อยู่กันบนรถตู้ เราจะไปเชียร์อะไรนะ
บี
เออ นี่ต้องแบบนี้ นี่เชียร์ BG ลั่นสนั่นครับ แล้วเดี๋ยว
แล้วปังปังอยู่ไหนอ่ะขึ้น
เออปังปังเชียร์ใคร นี่น้องเจ้าโปรดครับ
ปังปังเชียร์อะไร
ปังปังลูก
เชียร์เกม
โอ้ปังปังนี่หงอยครับไม่มีใครเล่นด้วย
ปังปังเชียร์ทีมอะไร
ปังปังเชียร์ทีมอะไรลูก
เพิ่งตื่น
โอ้โห ง่วงท่าทางยังง่วง
เชียร์
<laughs> นี่อะไรนะ ดิงดองแดด
นะ
นะ ดิงดองแดดใช่ไหม
ส่วนไอเจไม่มีเลย
เจ้าไทม์
เพราะเพราะซื้อ
ไหน
ของนอกเข้าไปข้างในไม่ได้
<laughs> เจอะไร
เจ
ตองเจ
ตองเจ
ได้ใช่ไหม
ก็เรากำลังจะถึงสนาม BG แล้วครับ ตอนนี้เลยฟิวเจอร์พาร์คมานิดนึงเลยฮะ แล้วรถก็ติดเหลือเกิน คาดว่าน่าจะไปทันนะครับ ทางช่องแอดไว้เราเดี๋ยว ก็มาติดตามได้เดี๋ยวก่อนสนาม
บีจีไม่ต่ำกว่าสามเมล็ด
นี่โปรดบอกมาแล้ว <laughs> ไม่ต่ำกว่าสามเมล็ด คือเราเราได้นะ
เราได้
เราได้ เออ เราต้องได้เราต้องได้เลย
เขาเราได้เราได้เราได้นะ
เขาศูนย์เราได้สามอ่ะ
ไม่ได้ทำ
อ่ะโฮม BG ชนะเท่าไหร่
ประมาณไม่ต่ำกว่าสามเมล็ดอะครับ
นี่ <laughs> แล้วพัว
น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่เมล็ดก็ได้ครับ
เอาให้ดีนะภู BG เอาให้ดีนะ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
น่าจะสี่ได้ครับ
โอเค
ไม่ต่ำกว่าศูนย์เมล็ด
เฮ้ยเขาเจอญี่ปุ่นนะเว้ย
เขาเจอคาวาซากินะ รู้จักเปล่า ทีมเก่าพี่เจนะ
สกิฟันตาเล่
ใช่ คาวาซากิฟรอนตาเล่ทีมเก่าพี่เจนะ
เอาไม่ลงหรอกครับ BG อ่ะ
นี่ กิน BG ไม่ลงภูนี่อยู่เป็น <laughs> ปังไม่พูดหน่อยเหรอลูก
ฟังกำลังชมวิวอยู่
อืม แล้วไทม์อ่ะว่าไง ชนะปะให้ให้ทัศนะหน่อย
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์นะ
เรานำ
เราเราได้นะ โอเค ใครยังไม่ โฮมบอกยัง
เจ
โฮมไทยไปเท่าไหร่
สามเมล็ด
สามเมล็ดใช่ไหมสามเมล็ดสามเมล็ด เดี๋ยวดูดิสามเมล็ดจริงนี่พรุ่งนี้นี่ต้องได้รางวัลนะเนี่ย
เฮ้ยใครทายถูกรับถุงเท้าหนึ่งรับถุงเท้าหนึ่งคู่
น่าจะได้เติมเกมครับ
นี่นี่อ่าพ่อโปรดเป็นโชเฟอร์อยู่นี่ บอกว่าใครทายถูกนี่รับรองถุงเท้าเนาะ
โอ้
หนึ่งคู่พ่อน้องภูนั่งอยู่ข้างหน้าครับ
เท้าเอซอฟ
รองเท้าอะไรนะฮะ
เอซอฟ
เอซ็อก
เอซอฟเอซอฟ
นี่ฮะ ใกล้ถึงแล้วแหละ แต่รถมันเยอะ ต่าง BG นี่ผมก็คุ้นชินมายาวนานแล้วอยู่นี่ต้องแปดปีครับ
ไลฟ์สดเหรอ
เรียนไม่ไม่สดนะอันนี้คลิป เดี๋ยวจะอัพคลิปลงนะ อันนี้เป็นคลิปนะครับ เดี๋ยวหันมาดูหน้าผมบ้าง
เฮ้ย ขนาดที่นั่งยังเป็นรูป BG อ่ะ
อ่า
นี่มันเหยือด BG เนี่ย
นี่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ก็เดี๋ยวตามเชียร์นะครับ พบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่เตะเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ เดี๋ยวก่อนเกมอาจจะมาวิเคราะห์กันว่ามีใครเป็นใครเดี๋ยวดูรายชื่อออกมาก่อนนะครับ
ไว้หน้าอะไรอยู่หน้าลงเฮ้ยทำรายการ
ข้างหลังอ้าวเล่นกันแล้วอ่ะปังปัง ไปไปนี่ <laughs> เขิน